แบบนี้ อ่า แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆ ดูจากกระบวนการผลิต เพื่อนๆคิดว่า เก๊หรือแท้ เออ เก๊หรือแท้ พระแบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ นะ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ เพราะว่าเขา เขาอะไรอะร่องรอยของการตัดขอบข้างเนี่ย มัน มันดูไม่ smooth น่ะนะ แต่ถ้าเราพิจารณาเนื้อหาของเขาเนี่ย ถ้าเราพิจารณาตามสูตรเนื้อหานะ เราใช้ สองสี่เก้าห้า ที่เป็นเนื้อแก่ผงน่ะมาเทียบดูแล้ว เออ มันจะทำให้เราเข้าใจได้ว่า เฮ้ย นี่มันเป็นสูตรของวัดระฆังนะ ใช่ไหม เออ เห็นไหม สรุปแล้ว องค์นี้แท้หรือเปล่า เออ สรุปแล้วองค์นี้แท้หรือเปล่า แท้ครับผม แต่แท้เป็นพระยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ เนี่ย จะเป็นพระยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซะส่วนใหญ่ ครับ นะครับ เพราะเนื้อหาพวกนี้เนี่ย ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ทันสมเด็จโตหรอก นะครับ ถ้าเราดูนะ เนื้อพระแบบนี้เนี่ย จะอยู่ช่วง สองสี่หกศูนย์